สวัสดีครับ เรามาดูผลฟุตบอลยูฟ่ายูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีกในรอบแบ่งกลุ่มเกมที่ สี่ ประจำเช้าวันศุกร์ที่ ห้า พฤศจิกายนกันหน่อยดีกว่า เริ่มกันที่มาคาบี้เทลอาวีฟเปิดบ้านเอาชนะ เอช เจ เค เฮลซิงกิไป สามศูนย์ แอล เอส เค เอาชนะอลาสเคิร์ตไป สองศูนย์ ฟอร่าทารินเสมออนอตโทซิส สองสอง เกนเสมอกับปาติซานเบลเกต หนึ่งหนึ่ง โรม่าเสมอกับโบโดกลิมไป สองสอง ซอยาลูฮานเอาชนะทาง ซี เอส เค เอ โซเฟียไป สองศูนย์ เอ แซด อักมาชนะทาง เอฟ อาร์ ครูชไป สองศูนย์ แล้วก็ยาโบเนกเสมอกับแลนเดอร์ สองสอง อูนิโอนเบอร์ลินก็เปิดบ้านแพ้เฟเยนูร์ด หนึ่งสอง สลาเวปาร์คเอาชนะมาคาบี้ไฮฟา หนึ่งศูนย์ พี เอล เค แพ้ให้กับโคเปนเฮเกนไป หนึ่งสอง ลินคอลเลสแพ้ให้กับสโลวานบาติสลาวาไป หนึ่งสี่ แลนเปิดบ้านเฉือนเอาชนะมูล่าไป หนึ่งศูนย์ สเปอร์เอาชนะวิเทสอาร์เนมไป สามสอง ไครัสอาร์เมตี้แพ้ให้กับกาลาบัก หนึ่งสอง และก็โอโมเนียนิโคเซียเสมอบาเซิล หนึ่งหนึ่ง นั่นก็เลยทำให้ตารางคะแนนในตอนนี้เริ่มที่กลุ่ม A อันดับหนึ่งและก็สองเป็นมาคาบี้เทลอาวีฟแล้วก็ แอล เอส เค เก็บไปทีมละ สิบ คะแนนผ่านเข้าสู่รอบต่อไปแล้วทั้งคู่นะฮะ อันดับสาม เอช เจ เค มี สาม ส่วนอันดับสี่ อลาสเคิร์ส ศูนย์ คะแนน กลุ่ม B อันดับหนึ่ง เกนครับเก็บไป สิบ คะแนนผ่านเข้าสู่รอบต่อไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วเช่นกัน อันดับสองปาติซานเบลเกตมี เจ็ด อันดับสามและก็สี่เป็นฟอร่าทารินกับอนอทอซิตเก็บไปทีมละ สอง คะแนน กลุ่ม C อันดับหนึ่งเป็นโบโดเกลมมี แปด อันดับสองโรม่ามี เจ็ด อันดับสามซอยามี หก และอันดับสี่ ซี เอส เค โซเฟียมี หนึ่ง คะแนน กลุ่ม D อันดับหนึ่งเป็น เอ แซด อักมาเก็บไป สิบ อันดับสองยาโบเนกมี ห้า อันดับสามแลนเดอร์มี สี่ อันดับสี่ ซี เอฟ อาร์ครูชมี หนึ่ง กลุ่ม E อันดับหนึ่งเฟเยนูร์ดมี สิบ อันดับสองสปาร์ตาปรากมี หก อันดับสามมาคาบี้ไฮฟามี สี่ อันดับสี่อูนิโอนเบอร์ลินมี สาม กลุ่ม F อันดับหนึ่ง เอฟ ซี โคเปนเฮเกนมี เก้า อันดับสองและก็สามเป็นสโลวานบาติสลาวากับ พี เอล เค มีทีมละ เจ็ด อันดับสี่ลินคอล์นเลสก็ ศูนย์ คะแนน กลุ่ม G อันดับหนึ่งแลนมี สิบ อันดับสองสเปอร์มี เจ็ด อันดับสามวิเทสมี หก อันดับสี่มูล่าแพ้รวดมี ศูนย์ คะแนน กลุ่ม H อันดับหนึ่งเป็นกาลาบักมี สิบ อันดับสองบาเซิลมี แปด อันดับสามโอมาเนียมีอยู่ สอง อันดับสี่คารัตอามาตี้มี หนึ่ง